เทศบาลนครหาดใหญ่ครับบรูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝนคลิกออฟเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยอย่างเป็นระบบมั่นใจหาดใหญ่ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับที่หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเทศบาลนครหาดใหญ่ ประจำปีงบประมาณ2,568พร้อมด้วยดรเสรีสุพร,ราทิตย์รองประธานมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติคณะผู้บริหารเทศบาลนครหาดใหญ่หน่วยงานภาคีเครือข่ายภาครัฐเช่นศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภยัยเขต12สงขลาชวนรประทานสงขลาภาคเอกชนภาคประชาชนเข้าร่วมเปิดศูนย์โดยพร้อมเพียงกันครับ และหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันบรรยายสรุปการเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยการเตรียมความพร้อมการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในช่วงฤดูฝน รองประธานมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะคะได้เปิดเผยค่ะว่าจากการที่ได้รับฟังการเตรียมความพร้อมของทางเทศบาลนครหาดใหญ่ในทุกมิติถือว่ามีการเตรียมความพร้อมรับมือที่ดีซึ่งจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ําองค์การมหาชนว่าในระหว่างวันที่18ถึง23ตุลาคมนี้จะมีฝนตกหนักและปีนี้นะคะมีแนวโน้มว่าช่วงฤด,ดูฝนจะมีระยะยาวถึงเดือนกุมภาพันธ์การคลิกออฟเปิดศูนย์ครั้งนี้ พร้อมบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและซ้อมแผนรับมืออย่างสม่ำเสมอให้เกิดความชำนาญเมื่อเกิดสถานการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นสามารถปฏิบติงานได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพซึ่งจะช่วยบรรเทาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีค่ะส่วนทางด้านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะครับมั่นใจว่าจากการเตรียมความพร้อมในทุกด้านทุกมิติ จะสามารถารับมืออุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนในการนี้นาะยกเทศมนตรีนครหัดใหญ่ได้เป็นประธานปล่อยขบวนรถตรวจการรถกู้ชีพกู้ภัยรถดับเพลิงรถตากรถเครื่องกำเนิดไฟฟ้ารถบรรทุกเครื่องสูบน้ำเรือกู้ภัยพร้อมเครื่องยนต์และอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยของหน่วยงานต่างๆเพื่อแสดงถึงความพร้อมในการารับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน<ๆ>กรณีเกิดอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถลม่มที่อาจเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนี้ครับ ณวันนี้หัดใหญ่เข้มแข็งเนี่ยมันจะเตรียมรับสถานการณ์ในอนาคตมันก็เหลืออีกแค่ประมาณสัก2เดือน3เดือนเห็นไหมฮะแต่ปีนี้ฝนยาวนะต้องเรือนต้นฝนยาวนะครับก็คือพศจิการธานวามกระลาคุมพาดั้เราก็ต้องตั้งในความประมาทเพราะฝนยาวนะครับเพราะฉะนั้นขณะน,นี้ผมคิดว่าเริ่มต้นคลิกออฟวันนี้บูรณาการภาฯร,ฯรกิจเตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับมันจะนำมาทึ่บันเทาลงได้มากกว่า5 0 ชุมชนต้องช่วยตัวเองก่อนแน่นอนนะครับนายกส่งภาพไปนะสื่อสารไปนะประชาชนชุมชนหัวหน้าชุมชนรู้ว่าเขาจะท่วมถูกไหมในระดับไหนเขาก็ย้ายรถขนของนั่นคือความเสียหายหายไปแล้วนะสามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นคือหายไปแล้วนะครับตอนนี้แน่นอนว่าหลังจากนั้นนายกสั่งการต่อว่าจะเอาน้ําพวกนี้ไปไว้ที่ไหนนะจะลงไปยังไงนะครับมันก็ทําให้ระยะเวลาท่วมเนี่ยมันก็ลดลงไป นะครับาจะลดลงเอียมากกว่า5 0เซนอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองแต่ขอให้เขารู้ตัวก่อนเพราะทรัพย์สินเขามีค่าเราเตรียมความพร้อมที่จะนําเครื่องสูบน้ําและได้ประชุมประธานชมชนข้าราชการชมชนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วรวมทั้งมีการเตรียมความพร้อมนั่นก็คือการเตรียมความพร้อมในการซ้อมแผนเผชิญเหตุซ้อมให้เหมือนจริงเมื่อเกิดเหตุจริงเราจะได้ทําให้เหมือนซ้อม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 และซ้อมจนกระทั่งให้ลูกน้องเกิดความมั่นใจทั้งคนอุปกรณ์และการืานจัดการและการประสานงานระวางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นะครับเราเตยมความพร้อมเตรียบร้อยแล้วครับผมมั่นใจ100%ยว่าเราสามารถรับมือได้